สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้พาชม บรรยากาศ งานเกษตร และสินค้าโอท็อปนะคะ ที่ หน้าอำเภอ เกาะจันทร์ เขาบอกว่าไม่ ลงไปถามคุยกับแม่ค้านะคะ เขาบอกว่าไม่มีอะไรขายทั้งนั้น <laughs> มีแค่ต้นไม้กับสินค้าโอท็อป งานมีวันที่ 16 ถึงวันที่ 25 ตุลาคม 2563 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้ววันหน้าจะพาไปชมสถานที่อื่นๆอีก เนี่ยค่ะ บรรยากาศในงานก็ไม่มีอะไรเลย วันนี้ที่ไปก็คือฝนตก วันนี้เป็นงานวันแรกนะคะ แม่ค้าก็เริ่มขายของแต่ไม่มีลูกค้าสักคนฝนตกแรงมาก แล้ววันหน้าจะพาไปไร้สาระที่อื่นอีกนะคะ วันนี้ก็ ฝาก คลิปไว้เพียงเท่านี้ด้วยนะคะ ฝนก็ตกทำอะไรไม่ได้เลย ไปถ่ายได้เล็กๆน้อยๆเอง ไปถึงแล้วก็ลงมือถ่ายเนาะ ถ้าคนชอบต้นไม้ชอบเกษตร ก็คงจะใช่นะคะงานนี้ แต่สำหรับเราก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลย คือไปถ่ายของเขาฟรีๆเลย มาเนี่ยค่ะ บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้เลย บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่